เหลือยี่สิบวิสุดท้ายโอ้ยทำไมตาพี่ฮอนไม่ดีเลยอะน้องๆ เป็นหน้าม้าแน่ๆเลย เป็นเพราะหน้าม้าแน่ๆเลย พี่เพิ่ม
ฮะ
คุณหมอ
พี่
ไปในมือนึงเหรียญสิบตกวิ่งตามอยู่ไปนึง
โอเคโอเคผมไปด้วย
เหรียญสิบตกเหรียญสิบตกโอ้โหเข้าไปใต้ท้องรถอะโอ้
บ้าหรือเปล่าวะน้องๆ ยิงตูดมันเลยดีไหม สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ฮอนมีช่องมาแนะนำ เป็นช่องที่มีวิดีโอที่น่าสนใจมากมาย สำหรับใครที่สนใจหารายได้พิเศษ สามารถเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ที่ช่องของพี่แทนได้เลย เพียงคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้และกดติดตามในช่องแทน Official ช่องของพี่แทนมีสาระความรู้มากมาย ให้น้องๆได้ศึกษากันฟรีๆ ช่องดีๆแบบนี้อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม ลิงก์อยู่ด้านล่าง สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฮอนลอนนอย วันนี้พบกับพี่ฮอนในเกมซ่อนแอบอีกเช่นเคย โดยวันนี้มีพี่ฮอนเป็นคนหา และพี่เพิ่มกับพี่ดุกเป็นคนซ่อน ฝากไปกดติดตามพวกพี่เขาด้วยนะ น้องๆคิดว่าวันนี้พี่ฮอนจะหาเจอไหม หรือว่าพี่เพิ่มกับพี่ดุกใครจะเป็นคนแพ้ คอมเมนต์บอกพี่ฮอนด้วยล่ะ ปะ ไปดูกันเลย เข้าสู่เกมแล้วนะคะน้องๆ พี่เพิ่มพี่ดุ๊กจะมีเวลาแอบ สิบห้า วินาที
เฮ้ยขอเล่นปืนตะขอได้ปะครับ
กลัวเปล่า อ่า ได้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 
Okay.
เอ้ย
เขาเล่นระเบิดได้เปล่าครับ
เออ
โอ้โหระเบิดมันไม่ได้ครับน้องจับเวลายังเฮ้ย
พี่ดุ๊ก จับเวลาแล้วจับเวลาแล้ว เหลือสิบวิอ่ะ
เฮ้ย ไวไปเปล่า
เออไวไปหรือเปล่าครับเนี่ย
อ้าวเหลือเจ็ดแล้วนะ
โอ้โห
ห้า สี่
เนียนครับ
สาม เฮ้ย ผมลืมซื้อของพวกคุณน่ะ
ว้าย
เฮ้ยโอ้โห
สมอง
น้องๆ พี่ลืมซื้อของอ่ะ
สมองสมอง ไม่ไหวเลยอะพี่ฮอนแบบความจำพี่ฮอนไม่ไม่ดีอะครับ
โอ้ย เสียใจอ่ะ
เร็ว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 
หายังเนี่ย
อ่าแล้วนี่ไง
เอ้า
อ๋อ ผมลืมบอกเหรอ ไม่ต้องร้องไห้นะ
โอ้โห จับเวลาด้วยนะครับหนึ่งนาทีนะครับ
เออ หนึ่งนาทีจ้า
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนอะ
เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ
เดาเดาดู
อ๋อ
อยู่ข้างล่างเปล่า
โอ้โหตรงนี้อย่างเนียนอะของผมอะ
ตรงไหน
อยู่ตรงไอ้บ้านสีฟ้า
ไม่เชื่อหรอก
<chuckles>
โอ้ยผมตกลงมา
เอ้ย เหมือนแบบเหมือนจะเจออะนะอืม
พี่ฮอนไม่ค่อยเล่นคอมนะ น้องๆ
เอาไปไหนดุก
เที่ยวครับ
ไปไหนนะ
เที่ยวรอบโลกครับผม
เฮ้ย
เอ้ยตึง
จะหมดเวลาแล้ว เอ้ย หมดเวลาแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ๊ยพี่เพิ่มขึ้นไปได้ไงอ่ะทำไม
งงอยู่ไหนงง
เอ้า
ผมไม่เห็น
อ้าวนี่ไง นี่ไง นี่ไง
ผมก็ขึ้นมาตรงนี้ไงเนี่ย
เอ้ยโอ้โหโคตรขี้โกงอ่ะพวกคุณอ่ะ
ตะลึง อ้าว ก็ขอแล้ว ก็บอกใช้ได้ ลืมอะไรไปหรือเปล่า
ไม่ไม่แต่แบบชวนผมคุยแล้วก็ให้ผมดูนู่นดูนี่แล้วก็แบบไปซื้อไง
เออ เราชนะว่ะดุ๊ก
ไอ
เย้ พี่ฮอนแพ้ตาแรกนี่ไง
เช็ดแว่นแป๊บเช็ดแว่นแป๊บ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
พี่เนียนไงน้อง
นี่นี่ยังไม่ได้ใช้ลิงเลยนะครับเนี่ย
ๆ เออ คือแบบไม่ตึงเลยอะ ตาแรกอะ
ตึงดิ
ตานี้ขอเป็นรองเท้าเจ็ต
Okay.
เจ็ดอะไร
เจดโด้
เอ๊ได้ได้ได้รองเท้าเจ็ดโดอืมซื้ออะไรก็ได้ไม่ต้องบอกว่าจงเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
มาเลย โอ้ หาไม่เจอหรอก
อืม
อาเจ็ตอะผมมุดดินอยู่เลย
อ่าจับเวลาสิบห้าวิเริ่ม
เฮ้ย โอ้โฮ ป บาเรียยังไม่เปิดเลย มันเริ่มแล้วอะ เกินไปเปล่า
เอาก็เริ่มนี่ไงเริ่มแล้วเนี่ยบาเรียเปิดแล้วก็เริ่มไง
กี่วิ เหลือกี่วิ
เหลือสิบ
โอ้ ชิล ๆ อะดุ๊ก แวบ
ผมให้แอบเยอะไงเออยี่สิบวิเลยด้วยซ้ำเนี่ยบาเรียเปิด
อุ๊ยฟ้าผ่า
ไปแล้ว
ฟ้าผ่า
ผมมีอะไรจะบอกนะทุกคน
ลืมซื้อรองเท้า
ไม่ผมซื้อ
ซื้อก็หาไม่เจอหรอก อา บินขึ้นไปทำอะไร
เฮ้ยต้นไม้อะไรอยู่ข้างบน
<laughs>
ต้นไม้อะไรอยู่ข้างบน
สงสัยแบบ
ต้นไม้มันงอก
สงสัยฝนตกไง แบบฝนตกแล้วแบบมันเป็นน้ำขังไงต้นไม้เลยเกิด
อยากได้เหรอ ฮะ
คุณไม่เคยเห็นต้นไม้เหรอครับผม
เอ้ยอยากได้
เออ
ขึ้นบนเคนนะครับ ต้นไม้ขึ้นบนเคนนะครับ
เฮ้ยช่วยด้วยอ๋อมันไม่ตายเว้ยมันตกลงมา
เคนมันเก่าเกิน
ไม่ตาย ๆ
อยากใหญ่ขึ้นเต็มเลย
เอาพี่ดุ๊กไปไหนแล้วอ่ะเจอแล้วนะ
Nope.
คือแบบว่าเอ็ง
เอาเจอพี่เพิ่มก่อน
ไม่ ๆ ๆ เอ็งมันไม่เนียนน่ะเพื่อน เอ็งไปแอบต้นไม้บ้าอะไรไปขึ้นบนเคนวะ
โอ้โห
เป็นเหล็ก ต้นไม้ต้องขึ้นบนดิน
อ๋อ
แม่
เออ ไม่ไหวเลยอะ
หลอกผมไม่ได้หรอกพี่ดุ๊กเนี่ย
ไอคิวติดลบโทษทีเพื่อน
เต้
ไม่เท่เลยอะเพื่อน
อ้า
ทีหลังจำไว้นะต้นไม้ขึ้นบนดิน พี่เพิ่ม หนึ่ง แต้มอะครับ โอ้โฮ ของจริง ตานี้ไม่บอกเหรอ เอารองเท้าอะไร
อ่ะไม่บอกไม่บอกไม่บอกตานี้รองเท้าอะไรได้ก็ได้นะคะน้องๆ
เดี๋ยวรู้จัก
ได้เลยมาเลยรองเท้าไอหยังก็ได้
โอเค ไปเริ่ม จับเวลา ไอ้ดู ไอ้ดู ดูนี่เพื่อน นี่ ๆ ผมจะทำอะไรให้ดู นี่ ตัวช่วยของเรา
What?
ห้า
เออ
สี่
มัวแต่ตัวช่วย
สาม
<chuckles> มัวแต่ดูโดรน
สอง หนึ่ง
อ้าว มันจะเห็นเราในโดรนเปล่าวะ
ไม่เห็นหรอก
ไอฮอนยิงโดรนออกดิ
ยิงไม่ได้ไม่ได้ซื้อปืนมา
โอ้โฮ อย่างจบเลยอะ โกงอะ ใครปล่อยโดรนวะ โอ้
ไหนไหนไหนเอาเอาปืนมาไหนโดน
ยิงให้หน่อยอยู่ข้างบนน่ะ เออ อา มันเสียเวลาแล้วเพื่อน มันเป็นแผน
อ่ะโอ้ความขี้โกงของพวกเจ้า
เหลือกี่วิน่ะ
เหลืออะไรไม่เหลือหรอก ไม่พูดเว้ยไม่บอก
เฮ้ย
หมดเวลาหรือเปล่า
ไม่หมดอะ
เออกรรมการอย่าโกงดิ
โกงหรือเปล่าครับ
โกงครับไม่โกงครับ
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอา เอามันติดอะ ทุกคนเห็นทุกคนรู้ว่าพี่ฮอนยิงปืนสลิงไม่ถูก
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ใคร
เหลืออีกสิบกว่าวิ สิบวิแล้วสิบวิสุดท้าย
ว้าว
เฮ้ยน้องๆ
อา ต่อเวลาให้มันเถอะ
ตายแล
มันเสีย้เวลายิงโดรน
ว
ต่อเวลาให้มันอา
เอ
ๆ
อเสียเวลาว่ะเจอแล้ว
เออ เจอใคร
เจอมึงไงดุ๊กเจอมึงแล้วแหละ
<laughs> เจ็บ
โอ้ กลับมาทำไม
กลับมาทำไมให้อายบ้านนะ
วงบีบอะครับ
เออ เกินไปว่ะ
นี่แน่โอ้โหถ้าตายแบบเออ <laughs> อย่างเงี้ย
พี่เพิ่มชนะอีกแล้วเหรอ
เออพี่เพิ่มสองแต้มแล้ว
เฮ้ย บุรุษคุมโดรน
บุรุษคุมโดรน ไม่เสียเวลาให้ผมยิงโดรนนี่แน่
ไม่ สอง แต้มนะครับ ลัคกี้คาเมล สองแต้ม
พี่ เอาอย่างนี้มีโดรนพี่ฮอนก็ใช้โดรนได้ดิ
อ้าว
เออ ไม่เอา ๆ ๆ ๆ โกง
<laughs> อย่างนี้มีป้อมคิ้วป้อมคิ้วพี่ฮอนก็ใช้ป้อมคิ้วได้ดิ
ออก ออกเกมมานะ ไม่ได้
อ๋อแล้วไป
ไม่ได้ครับ เดี๋ยวตายครับ
ๆ เออ มันโกงอะ เอามาทำไมวะ
อ่ะเดี๋ยวอย่างนั้นเอาไม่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 เอา หรือเอาดีเอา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 
เฮ้ย ห้าม ไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าซื้ออะไรไปเล่น
เออไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเอาเริ่มให้ยี่สิบวิ
ว้าวยี่สิบว
โอ้โฮ ทำไมมันให้เยอะจัง
ิ
คนมันเก่งอะครับ
ทำไมมันให้เยอะจัง
ไปแล้วอะครับ
กี่วิแล้วเนี่ย
พี่ฮอนเชื่อว่าตานี้พี่ฮอนก็จะหาพี่ดุกเจอพี่เพิ่มถามว่ากี่วิเหรอเหลือห้าวิสุดท้ายสี่สามสองหนึ่งไปละ
ผมบอกเลยว่าคุณหาผมไม่เจอหรอกครับ
ทำไม
แอบอย่างเนียน
เนียนตรงไหน
ผมเนียนกว่าเยอะ ผมเนียนกว่าเยอะ
ที่เนียนมาก อะ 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 เออ แบง
<chuckles> มันเป็นอะไรวะ
<chuckles>
<sighs>
อะ อะ อะ
ชิล ๆ ชิล ๆ ชิล ๆ ที่ปานามา
ปานามา
เฮ้ยหล่นโอ้ยเอาหล่นเข้าบ้านใครเนี่ย
พี่ออน
อะอะอะ
พี่ออนบินดูหรือเปล่าน่ะ
ไม่ไม่ได้บินดูเอ้ยใครตั้งป้อมคิวเฮ้ย ใครตั้งป้อมคิวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อ้าว อ้าว แตก
<laughs>
พี่พ่อว่า
<laughs>
น้องๆพี่
แตก
อ้าว
พ่อโกง
หนึ่ง
อ้าว ไม่รู้มันเป็นป้อมคิว นึกว่า Ice wall
โอ้ยนิสัยไม่ดี
โอ๊ย โทษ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 แม่งเอ้ย
น้องๆคิดว่าพี่เพิ่มโกงไหมถ้าคิดว่าพี่เพิ่มโกงพิมพ์มาเลยว่าโกงพี่เพิ่มโกง
ไม่ไม่ไม่ครับไม่พี่ไม่รู้จริงน้อง
เขียนว่าพี่เพิ่มขี้โกง
ไม่ไม่พี่นึกว่ามันเป็นไอวอลแบบใหม่ไง
โอ้ย innocent ไปอีกโอ
<chuckles> มัน้เดินผ่านมันแตกเลยว่ะเมื่อกี้
ไอ้วอลมาเป็นบ้องเลยนะ
อ่าผมผมยอมให้โดนหักแต้มแต้มหนึ่งอะ
เลย ไม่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 คุณเล่นเลยยี่สิบวิเหมือนเดิม
เฮ้ย
Okay.
เหลือสิบห้าแล้ว
มันใจดีจังวะ วันนี้มันใจดีจังวะ
เออใจดีดิ
อ๋อเปิดกล้องไงเปิดกล้องต้องแบบแสดงแบบโชว์ว่าใจดีรักเด็กไง
ไม่เขา เปล่าเปล่า เขาเขาไม่ได้ใจดีหรอกเขารอวงบีบ <laughs>
มามามา
พี่ดุกรู้ได้ไงเนี่ย
เขารอวงบีบอะครับน้อง
หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยแล้วผมไม่ซื้อปืนด้วยแหละทุกคน
จับเวลานะ
จับดิ จับไปดิ
ๆลมเย็นเย็น
อ่า
เรามาเล่น
เฮ้ย
ชัก
ชักอะไร
ชักไคเยอร์ครับ
อ๋อ แล้วไป
โอ้โหมันขึ้นไปทำอะไรวะน่ะ
อะไรเห็นได้ไงอ่ะ
ลมเย็นมากเลยครับข้างบนเนี่ย
เห็นหมดแหละตอนเนี้ยลูก จี เอ็ม
อืม ท้องฟ้าก็ไม่มีใครนะ
ใครจะไปแคมป์บนฟ้าวะมันโล่ง
เอ้า ใครจะไปรู้ล่ะ อืม เอ้ย เหลือยี่สิบวิสุดท้ายโฮ้ยทำไมตาพี่ฮอนไม่ดีเลยอะน้องๆ เป็นหน้าม้าแน่ๆเลย เป็นเพราะหน้าม้าแน่ๆเลย พี่เพิ่ม
ฮะ
คุณหมอ
ไปในมือนึงเหรียญสิบตกวิ่งตามอยู่ไปนึง
โอเค โอเค ผมไปด้วย
เหรียญสิบตกเหรียญสิบตกโอ้โหเข้าไปใต้ท้องรถอะโอ้
บ้าหรือเปล่าวะน้องๆ
คุณหมอ
ยิงตูดมันเลยดีไหม
มันออก <chuckles> ทำไมมันมาทางนี้วะแม่งโถ่เอ้ย
หมอครับ
นี่ นี่นี่
จังหวะนะ
เออ
เอ้าผมได้หนึ่งแต้มยาฮู
พี่ลูก หัวมีหลุดลงมา
ฮะหัวหมีหลุด
ไม่ นี่ไง หูเนี่ย หูหลุด
เฮ้ยตานี้ที่แอบเยอะด้วยบอกให้
เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าแอบดิ แต่มาเล่นซ่อนแอบนะ
มา
พี่ฮอน <laughs>
แอบไหนดีวะเพื่อน
เอานี้ให้เวลาสิบห้าวิ เริ่ม
ไป
ดึงดึง
คือแบบมันมันดีตรงไหนรู้ไหมมันดีตรงที่ใช้อะไรก็ได้เนี่ยแหละ
ดึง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  หรอ
ใช่
ใช่
ดีจริงเปล่า
มาดีลุง
ก็มาดีครับ อ้าวหมดเวลาแล้ว
หาไม่เจอหรอก มาแคมป์ยาวๆด่านนี้
แคมป์เลยเหรอ
<chuckles> แคมป์วงไงรอวงบีบเนี่ย
ว้าว
อืม อยู่ตรงไหนกัน
มันบินหาเหรอวะเพื่อน
ใช่
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่เจอหรอกถ้าบินหาไม่เจอหรอก
ได้ยินเสียงครับ
โต๊ะ เอออยู่ไหนนะ
รอ รองรอรองเท้ามันแบตหมดอะเพื่อน
ไปเปล่ารอรองเท้าผมแบตหมดอ่ะ
ผมจะโดนวงแล้วครับ
เออ คุณหมอมีคนโดนวง
เหลือยี่สิบวิ
เฮ้ย ข้าขอใช้พลัง เฮือก สุดท้าย <chuckles>
เฮ้ยเจอแล้ว
พลัง เย้
ใครน่ะใครอยู่ข้างล่างน่ะพี่ดุ๊กรวมตายไปเลยไป
วู้ฮู้ โอ้พี่เพิ่มแบบว่า ไอคิว แปดร้อย มากอะแอบ
โอ้โฮ ไม่
ไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าว หาไม่เจอเหรอ?
พี่ดุ๊กอยู่ในบ้านผมเห็น
อ้าว
ออกมา
ในบ้านอะไรอะผมอยู่ตรงนี้
ไม่มันตายแล้วเห็นไหมน่ะ
อ๋อตายเฉย
แล้วเมื่อกี้เจอใครอะสรุป
เออ
เจอพี่ดุ๊กแล้วแหละ
อ๋อ
แอบอยู่ตรงไอ้วอบ้าบอ
ผมอยู่ไหนผมอยู่ไหน ผมอยู่ไหน หาผมไม่เจอสิ
ก็นี่ไงอยู่ข้างบนบ้าอะไรของมัน
เออ อื้อฮือ นัดเดียว
<laughs>
แม่ง
<laughs>
นัดเดียวกูแตกเลยอะ
ผม ม ผม ผมต้องหาที่แอบดี ๆ แล้วครับ อย่างงี้
จริงเปล่าพี่ดุ๊ก
ใช่
มามา มาเรียนกับพี่ไหมครับ การแอบอะ เดี๋ยวพี่สอน
พี่เติมพี่เพิ่มกี่แต้มนะสาม
สาม แต้มแล้ว
พี่ดุ๊กอะหนึ่งกรรมการหาไม่เจอสองรอบ
<chuckles> โอ๊ยตายแล้ว
โดนป้อมยิงรอบหนึ่งด้วย กรรมการอะเล่นอะไรไม่รู้
เออ กรรมการหาไม่เจอหนึ่งรอบแต่ว่าโดนป้อมยิงจากพี่เพิ่มหนึ่งรอบ
หัก หักแต้มไหม อย่างงี้ต้องหักไหม?
เออไม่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 คิดว่าแบบใครขี้โกงก็พิมพ์มานะน้อง
อ๋อ
<chuckles>
<laughs>
อ้าว ก็หักแต้มชดเชยสิ โอ๊ย แกล้งเล่น ๆ เฉยๆใช่ไหมเพื่อน
ๆโคตรขี้โกงเลยโคตรขี้โกงเลยรับไม่ได้รับไม่ได้
ไม่โกงครับไม่โกงครับ ไม่โกง
<laughs> ยิ่งแบบ
อ้าว ลูกทำไรอะ?
อ้าวเอ้ยลืมจับเวลาโหชวนคุยอ่ะใครวะไผ่
อาหา หาได้แล้ว หาได้แล้ว
ไปได้แล้ว
ได้ที่แอบแล้ว ได้ที่แอบแล้ว หามา ๆ
เอาตกตกเลยตกเลย
<laughs> ตกเฉย
เอ้ยชวนคุยอ่ะ
ด่านนี้ก็ที่แอบเยอะนะ
เอ่อตรงไหนอ่ะ
<chuckles> ใครมันจะไปบอกว่าตรงไหนอะ เจอเปล่าลุง
เจอดิต้องเจอดิ
เฮ้ย แต่ปืนสลิงผมว่าโกง
อ๋อ วงมาอีกแล้ว
มันไปไหนได้เร็วมากเลยลุง
วงเหรอพี่เพิ่มไปไหนอ่ะ
ไม่บอก จะบอกทำไม พลังสายฟ้าแลบ
แลบจริงเปล่า ฟอแลบฟอแลบแป๊บแป๊บแป๊บหมอกามมาเดาโกกะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอพี่เพิ่ม
เจอใคร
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 เจอพี่เพิ่มไง
ไหนอะ
ตรงไหน?
ไม่เขาเจอข้างล่างก่อน
อา
อ้าว แม่งเอ๊ย จังหวะ
<laughs> จังหวะได
จังหวะเดินเมื่อกี้นี่
้ มุมผมดีอะครับ
โอ้ แม่งอยู่หน้าแท้ ๆ มันไม่เห็นได้ไงวะ
ผมเนียนที่สุด ตกใจเหมือนกันนะ
ไม่แต่แต่เขามองไปปุ๊บแล้วเจอจังหวะพี่เพิ่มอ่ะหัวโผล่ขึ้นมาใช่ปะแล้วเธออ่ะก็เดินผ่านแบบเขาโดดลงไปปุ๊บ
ต้องชนะกี่แต้มเนี่ยกรรมการ
อ่าตอนนี้พี่เพิ่มกี่แต้มมาละสาม
สาม
พี่ดุ๊กอ่ะพี่ดุ๊กสองเออ
ชนะสี่หรือ
สองเหรอ
ชนะสี่สี่ดีกว่า
ห้า
ผมสองแต้มเหรอครับเนี่ย
โอ้ย
สี่สี่
ผมเล่นมาตั้งนานผมสองแต้มปะโธ่
<laughs> คุณแพ้ไง คุณเลยได้ สอง แต้ม
สี่แต้มชนะสี่แต้ม
Okay.
เฮ้ย
เฮ้ยผมลืมซื้อ
ด่านนี้เรา ด่านนี้เราต้องหาที่แอบดี
อดี
ๆ แล้วล่ะเพื่อน
เอออ่ะให้เลยให้
เอ้าลืม
เฮ้ยลืมซื้ออะไรลืมซื้ออะไรหูพึงเลยนะหูพึง
หูผึ่งเลยกรรมการ
โอ้โห ลืมซื้ออันนี้รองเท้า
ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องไห้
โอ้ my god
หรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ ผม ไอคิว
ไม่ต้องใช้รองเท้าหรอก สลิงโนหนึ่งว่ะเกมเนี่ยบอกเลย
โอ้โห
ไอคิว ไอ คิว สองร้อยครับผม
ห้องพระเจ้าหรือห้องอะไรวะเนี่ย
มาๆๆ ห้องพระเจ้า
เอ้าเฮ้ยกรรมการลืมหาโอ้โหบ้าชวนคุยตลอดเลย
หนักเลย อันนี้หนักเลย
หนักเลยนี่
กรรมการเกือบตายแล้วอะไรอ่ะไปไหนกันน่ะ
โอ๊ย มันอยู่ไหนวะ
ไอ คิว แปดร้อยครับ
ผมอะ ไอ คิว แปดร้อย
สายตาเหี่ยวก็ยังมองไม่เห็นบอกเลย
เออพี่ดุ๊กเอาอีกแล้วเหรอ
เอาอะไรเหรอ
อยู่ข้างล่างอีกแล้วเหรอ
ใช่ อยู่ข้างล่าง
โอ้โฮ สาหัส
หาให้เจอสิ
ได้
หมอมีคนโดนวง
หุบปาก
<laughs>
คุณหมอ
มีคนจะตาย
<chuckles> คือแบบว่าผมบอกเลยนะ ผมอันตรายมากตาเนี้ย
คุณทำอะไรอ่ะ มีใครทำอะไรเนี่ย
ใครยิงวะ ใครยิงอะ
<laughs>
พี่เพิ่มเจอแล้้ว
โอ แตกกบ
มันใช้มุกเดิมอ่ะมันใช้แอบมุกเดิมอ่ะผมก็เลยเจอ
โอ้โฮ เกือบตายอะเมื่อกี้อะ ผมแอบอยู่หลังเครนเหลืองอะ
อะไรอ่ะแล้วทำไมผมไม่เจอคุณอ่ะ
ผม ด ผมจุ๊กไง
อ๋อผม
ผมยอมโดนวงจนเลือดเหลือหลอดหนึ่งอะ
หลอดเดียวเองเหรอ
เออ
โอ้
พี่ดุ๊กแพ้นะคะน้องๆ
โอ้ย <sighs> หัวใจจะวาย
เฮ้ย จะมีใครมาปราบเซียนพี่เพิ่มปะถามจริง
เออ มีไหมวะ ถามจริงนะ
เออแบบพี่เพิ่มชนะตลอดเลยอะค่ะน้องๆ
เออ ยิงผม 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 อ้าว
เอาอะไรพี่เพิ่ม
เป็นลิงก็ไม่ช่วยเหรอ
เน่เป็นลิงก็ไม่ช่วยอะครับ
โอ
อ้าว
้
ยอมชนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ